ชยาสนากตาพุทธา เชตวามลังสวาหะนัง จตุสัจจาสพังละสัง เยปิวิงสุนลาสภา ตันหังกลาทโยพุทธา อัฏฐวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเลสัพพะคุณากาโล หะทะเยเมอนุรุทโธ สาลีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทลาหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกะโล นิสินโนสิริสัมปันโน โสภีโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวะทะเนนิจจัง ปฏิฏฐาสิคุณากะโล ปุณโณอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นาลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตะวันโตชิโนละสา ชะลันตาสีละเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา ละตะนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตตะสุตตะกัง ทะชักขังปะชะโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมละปริตตัญจะ อาตานาติยสุตตะกัง อากาเสชะทะนังอาสิ เสสาปากาลสันทิตา ชินานาวละสังยุตตา สัตตปากาละลังกตา วาตะปิตาทิสัญชาตา พาหิละนตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วะสะโตเมสกิจเจนะ สัทธาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชละมัชฌัมหิ วิหะรันตังมะหีตะเล สะทาปะเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโต สุคุตโต สุลโข ชินานุภาเวนะ ชิตูปัทถโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จะรามิชินะปัญชะเลตี